ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวมาดูรถครอบครัวแอบซิ่งกันบ้างนะครับผมในรถ ISUZU MU-X คันนี้นะครับผมจัดท่อซิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้เป็นสูตรเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ สูตรเกียร์ออโต้ก็จะมีคอที่เป็นพิเศษนะครับนี่นะฮะเกียร์ออโต้นะ คอก็จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ เพราะว่าต้องการ torque นะครับผมในการถีบเกียร์นะครับผมจะต้องมีท่อสูตรพิเศษนะฮะ นี่ครับยาวทั้งเส้นมาเลยตัวนี้จะมีพักเล็กด้วยนะครับผมพักกลางสูตรของ T.O.D นะฮะเป็นท่อ multifunction เหมือนเดิมนะครับผมออกท้ายปลายไดท์สวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมคันนี้ลูกค้า turn cat ไปด้วยเป็น cat ยู สี่ ตัวนี้ turn ได้ ห้าพัน กว่าบาทนะครับเพิ่มอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับพร้อมติดตั้งนะครับผม นี่นะครับ ครอบครัวรถครอบครัวก็ซิ่งได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงสักหน่อยดีกว่านะครับผมคันนี้จะเป็นเสียงนุ่มๆนะครับสบายๆนะครับลองฟังเสียงดูครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่อออกท้ายปลายไดท์แบบมีพักเล็กสูตรเกียร์ออโต้นะครับในรถ ISUZU MU-X คันนี้ครับเผื่อจะเป็น guideline หรือเป็นแนวทางให้คนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับยังไงฝากกันไว้ด้วยครับมีบริการจัดส่งเหมือนเดิมทั่วไทยนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ